ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณแยกเฉลิมบุรี ถนนเยาวราชนะครับตอนนี้ซันก็มางาน นี่ของกินเห็นปะ มีงานของกิน ซาลาเปา น้ำปั่น วันนี้พาแบบโปโป้มาซื้อของกินนะเพราะว่าโปโป้กินเจนะครับทอดมันเจ สนใจอะไรไหมโอ้โหไม่สนใจแล้ว <laughs> อยู่ในมือ เคี้ยวก็แบบเงียบเงียบก๋วยเตี๋ยวคลุกโบราณ สามห่อหนึ่งร้อยบาทห่อละสี่สิบวันนี้ก็มีของทอดเหมือนกัน วันนี้ก็มีของทอด แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว อ๋อก๋วยเตี๋ยวคลุก น่ากินมากเลยทุกคน ไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ขอดูแบบ ขอดูของทอดดิ โอ้โห ของทอดเต็มเลยอ่ะ เอ้า เอา เอาอะไรอะ ไว ไวมาก โอ้ได้แล้ว เออ
เกี๊ยวซ่าตลาดพอจะใหญ่ไส้แน่นเลยจ้ามีทอดมีนึ่งค่ะ
น่ากินอยู่นะ
จ้า
เกี๊ยวซ่า ได้แล้วนะครับหนึ่งอย่างนะโปโป้ได้หนึ่งอย่างแล้ว นี่มีซาลาเปาด้วย เฮ้ยขนม อืม มีกระเฉด ผลไม้ คือตอนนี้แบบเวลาบ่ายบ่ายสองครึ่งนะฮะ
เล็บมือนางไหมจ้าร้อนๆเลยจ้า
บ่ายสองครึ่งคนก็เริ่มเยอะแล้วนะ อันนี้เป็นแบบ กุ้ยช่ายตลาดพลู มีของทอด อ๋อเกี๊ยวซ่าทอดมีปลาท่องโก ทุกคนมาดูปลาท่องโก อืม ปลาท่องโกก็คือชุดละห้าสิบบาทนะครับ ชุดละชุดละชุดละห้าสิบบาทนะครับด้านนี้ก็มี อ๋อ เกี๊ยวซ่าอุ้ยด้านหลังนะทำกำลังทำเลยปลาท่องโก เต็มที่ ให้ดู ไปไปไปเดินต่อโอ้ดูคนนี่ทุกคน <laughs>
เชิญจ้าเบอร์ไหนจ้า
อ๋อ อันนี้เป็นเก่งเกี๊ยวซ่ามีน้ำพริกมีอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหทุกคนดิทุกคน คนเยอะนะฮะ โอ้อันนี้โรตีสายไหม นี่มีโรตีสายไหมมีของกิน เดี๋ยวให้ดู โรตีสายไหมก็มีนะฮะ หรือว่าด้านนี้อุ้ยนี่ไง ผมอยากกินอันนี้เขากินอันนี้ก่อนโทษครับเผือกครับ
เผือก เผือกอย่างเดียวเหรอคะตัดเลยไหม
เผือกอย่างเดียวครับ ตัดเลยครับ แต่ว่าใส่ใส่ซอสนิดเดียวนะครับ
ราดเลยเหรอคะ
ราดเลยครับกินเลย
ถามได้นะคะอีอะไร
นี่ ยี่สิบ อะไรอ่ะ กินอันนี้
ดูนะคะ
ครับ
พอไหมคะน้อยไปไหม
พอแล้วครับ พอแล้ว โทษนะครับ
ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับนี่ได้มาแล้ว
ค่ะ
<laughs> ได้ของกินแล้ว ร้านน้ำ น้ำตาลสดนะฮะหรือว่าจะเป็น ขนมหวานกะลอจีโบราณ อะไร กะลอจีกะลอจี โอ้ปลา กล้วย กล้วยจับเจนะครับกล้วยจับหลอดเยาวราชก็มานะฮะ โอ้ โหนี่เห็นไหมเรา ซื้อมา <laughs> ให้ดู ให้คนดูอ่าน้ำลายไหลเปล่าอุ้ยอันนี้นะขึ้นนะ ชานมไต้หวัน เป็นเจด้วยนะ อ่ะ คืออ่ะช่วงช่วงที่ถ่ายช่วงที่ถ่ายที่อื่นไม่ได้ก็ให้ดูให้ดูถ้วยก็อันนี้ไม่ได้กินเลย อืมข้าวห่อใบบัวเหรอ หุยนี่มีข้าวต้ม ข้าวต้มลูกโยน อ๋อ มีแบบข้าวอันนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยน่ากินอ่ะ อืม เป็นข้าวต้มลูกโยน สเลอปี้น้ำเต้าหู้รังนกโอ้ เป๊ะมากเลยฮะ <laughs> น้ำเต้าหู้รังนก นี่นี่นี่เก้าสิบเก้าบาท ไอศครีมก็มี โอ้ถ่ายยากมากเลย
นั่นแหละร้านเจ๊แดงที่ดังๆอ่ะ
เออ
เขาบอกว่าต้องมากินเจ๊แดงอ่ะร้านเจ๊แดง
อะไร จะกินอะไรของเจ๊แดง
ที่วันนั้นที่เราไปซื้ออ่ะ
จะกิน กินอะไรอ่ะ เนี่ยซื้อซื้อไปกินบ้านดิ
ไม่รู้
ซื้อไปไว้กิน นี่ <laughs> กินไม่ได้ <laughs>
ครับ
เดี๋ยว ของเยอะแยะมากมายทุกคน แล้วคนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเรา เอาอะไร อ่ะ กินเลยไหมล่ะ <laughs> ลองลองชิม ลองลองชิมดิ อืม อร่อย อืม
อ๋อร้านนี้ใช่ไหม
อืม อืมมีโต๊ะว่างด้วย
ไหน
ข้างหลังอ่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ซื้อกลับบ้านใช่ไหม
นี่ได้มาแล้วทุกคนได้มากินแล้วเย็นตาโฟ อันนี้มีฮ่องกง แล้วก็มีลาบ ประมาณนี้ เพราะว่ามีกระเฉดกินไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราคิวนานมาก กินมีฮ่องกงแทน ตอนนี้เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็นี่อันนี้คือเรามานั่งกินร้านนี้เขาจะมีแบบโต๊ะให้นั่งกินแล้วก็ซื้อกลับบ้านนะครับ โอ้มงเมงมงเมงมงเมง ไป เดี๋ยวเดินต่อนะครับทุกคนนี่คือบรรยากาศถนน <laughs> เราเพิ่งเดินมาได้หน่อยเดียวอยู่เลยเรายังไม่ได้คือเดินมานิดเดียวก็คือแวะกินแล้วอ๋อด้านนู้นเป็นแบบว่าโซนร้านค้าเป็นแบบโซนบริษัทอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เดี๋ยวเดินต่อนะครับไปหาของกินต่อ อุ้ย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  ไปไปด้านนี้ อุ้ยแคบหมู แคบหมูเจ แคบหมูเจกินกับน้ำพริกหนุ่ม อ๋อนี่ร้านที่เรากินไปเมื่อสักครู่นะครับ มีแคบหมูน้ำพริกหนุ่มเจแคบหมูเจ อุ้ยมีขนมหวานด้วย อ๋อ อ๋อตอนนี้เป็นมีกระเฉดแบบ ผัดเป็น ผัดเรื่อยๆนะฮะ ลอดช่องเฮ้ยนี่น้ำน้ำลอดช่อง บิงซูลอดช่อง โอ้ยหกสิบหกสิบหกสิบเก้าบาทปะ บิงซู
แก้วต่อเลย
โอ้ ของกิน
สวัสดีค่ะ ลูกชิ้นไหมคะ หวานน้อยค่ะอร่อยค่ะ
ทางนี้ก็มีกระเพาะปลานะครับ นี่ธรรมดาเจ็ดสิบพิเศษแปดสิบ เพาะปลา โอ้คนเยอะ นี่ขนมหวานขนมหวานขนมหวานทุกคน ตาลโตนดเมืองเทพ ลูกชิ้นถุงละหนึ่งร้อยนี่
ลองไหม ไม้ที่จ้าสั่งได้
โอ้ยนี่มีแบบว่า น้ำพริกด้วย อืม อืม อุ้ยขนมจีน ขนมจีนเจ ขนมจีนเจขนมจีนเจหกสิบบาท กระเพาะปลาก็มี กระเพาะปลาเยื่อไผ่แปดสิบบาท โอ้โห อ่ะ เดินต่อ คนจะเยอะนิดนึงนะฮะ
ซื้อหนุ่ม ไปไหน
โอ้ของทอดเยอะแยะเลยทุกคน ไหน เราอยากกินอะไรก็ลองแวะมา ของทอดชุดละห้าสิบบาท อันนี้เป็นแบบ โอ้นี่มันเป็นอันเนี้ยมันเป็นตุ๊บตับ นี่ อันเนี้ยคิวเยอะมาก เออ ขนมตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับขนมถั่ว เดี๋ยวไปดู
เดินเราออกมาเดินข้างนอกเถอะ
ไปดูเขา
ต้องรถ
ไปดูเขาตี ไปดูเขาตี เนี่ยไปดูเขาตีด้านหลังไง อ๋อ อ๋ออยู่ด้านในนู้นนะ อ๋อก็คือเนี่ยเขาคั่วน้ำตาลเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่ถั่ว ใส่ถั่วแล้ว ใส่ถั่วแล้วใส่ถั่วแล้ว ใส่ถั่วแล้วก็คั่ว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 แล้วก็เอามาคั่วจนน้ำตาลแห้งแล้วก็เอาไปทุบตรงนู้นนะครับ ตุ้มตำตุ้มตำ อุ้ย อ่าเริ่มเริ่มจะตีแล้ว โอ้โน นี่ด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็จะมีแบบตุบตับตุบตับตุบตับเหมือนกัน อุ้ยขนม ขนมจีนน้ำยา น้ำ เป็นแบบ feel น้ำส้ม
ไม่ต้อง feel มันคือน้ำส้ม
<laughs> feel น้ำส้ม feel feel
ทำอะไรกัน
อุ้ยอะไรอ่ะ
แจกอาหารเหรอ
หยวน ใช่โอ้ ของกิน เยอะแยะมากมาย เฮ้ยนี่เป็นวุ้นเหรอ อืม วุ้น เนี่ยก๋วยเตี๋ยวข้าวหมูแดง ทุกอย่างเป็นเจ นี่ ของทอด ของทอดเจ มันทงมันทอดมีแบบใบอะไรต่างๆทอดเยอะแยะ โอ้ เฮ้ยนี่เนี่ยด้านนี้เป็นขนม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
ถือกล้วย
เชื่อไหม
ยำขนมจีนนี่ไงอันนี้ก็มีผัดแบบ เยอะแยะเลยเป็นเจเหมือนกันถึงแล้วนะครับนี่คือวงเวียนโอเดียนนะครับ
อ๋อน่าจะแจก น้ำแจกข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ฮะ เนี่ยด้านหลังวัดวัดไตรมิตร